ปุ๋ย SK 999 คือก้าวแรกของคนไทย นวัตกรรมอันยิ่งใหญ่ ช่วยพืชเติบโตได้เต็มที่ สูตรน้ำทันใจฉีดพ่นทางใบได้ผลเร็วดี เมื่อใช้ปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมีผลผลิตแต่ละปีมีกำไรทวี
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวเกษตรแนวใหม่กับผมขวัญชัยเปียทัศน์นะครับวันนี้ก็ถือว่านัดหมายกันไว้แล้วนะครับกับเวลาดังกล่าวที่เราบอกว่าเรามีอะไรดีเราจะต้องมาบอกกันนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรและก็แฟนรายการนะครับตอนนี้ต้องยอมรับว่ากระแสในพื้นที่ต่างๆนะครับกับโครงการใช้ก่อนผ่อนทีหลังนะครับของโครงการของบริษัทเรานะครับก็ถือว่าเป็นที่ถูกอกถูกใจนะครับกับอะไรครับกับพี่น้องเกษตรกรไทยทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับกับการท้าให้ลองทั้งครั้งยิ่งใหญ่เป็นประวัติศาสตร์นะครับก็คือโครงการใช้ก่อนผ่อนทีหลังนะครับสำหรับปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมี SK99 มีหลายๆท่านตกใจเปิดรายการมาดูเอ๊ะมันคืออะไรปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมี SK99 ต้องกราบเรียนงี้ครับว่าปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมีของเราเนี่ยครับมาทดแทนปุ๋ยเม็ดนะครับทดแทนปุ๋ยทางดินแต่เป็นการนะครับผสมผสานระหว่างนะครับนวัตกรรมที่มีการผสมผสานคือสารสกัดบวกกับ NPK จนได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นอะไรครับสุดยอดนวัตกรรมเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำอินทรีย์เคมีชนิดน้ำสูตร 555 นะครับวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จสูงสุดและเป็นผลิตภัณฑ์เดียวของเมืองไทยที่ไปชนะเลิศเหรียญทองที่นครเซี่ยงไฮ้มานั่นเองครับดังนั้นเมื่อไปชนะแล้วยืนยันอีกครั้งว่าเรามีการทดสอบทดลองกันมาเป็นเวลา1ปีเต็มกับ1ขวดราคา 1,900 บาทนะครับผ่านหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นธกส.ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าไม่ว่าจะเป็นสหกรณ์เป็นเวลา1ปี แต่นะครับแต่แล้วนะครับงานนี้ต้องฟังให้ดีนะครับบางบริษัท K Marketing World เนี่ยนะครับต้องการให้พี่น้องเกษตรกรไทยทั้งประเทศ นะครับเอาเป็นว่ายกเลิกเลย <laughs> ใช้คำแรงๆหน่อยก็ได้ยกเลิกนะครับยกเลิกการทำลายดินกันได้แล้วนะครับวันนี้นะครับต้องบอกตรงๆเลยนะครับต้องการพี่น้องเกษตรกรไทยเนี่ยสามารถลดต้นทุนนั่นเองครับลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตคำว่าลดต้นทุนคืออะไรหยุดทำลายดินจะชัดแล้วนะครับแล้วก็หาสิ่งที่มันสามารถสิ่งที่พืชต้องการเนี่ยไปให้พืชเนี่ยได้นั่นคือปุ๋ยเขาเรียกว่าปุ๋ยน้ำทางใบไม่ทำร้ายดินนั่นเองครับสำหรับโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่สำหรับเกษตรกรไทยที่ดูรายการเรามาก็รู้สึกถูกอกถูกใจนะครับสำหรับท่านใหม่ก็อาจจะสงสัยว่าผลิตภัณฑ์นั้นดีจริงไหม ผมอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้มีโอกาสนะครับก่อนรับทราบเนื้อหารายละเอียดทั้งหมดเนี่ยไปติดตามอะไรครับติดตามเคสผู้ใช้ต่างๆนะครับในเรื่องของทางเป็นการอินเสิร์ตภาพมากันแล้วกันก็ไปชมภาพอินเสิร์ตในเรื่องของสินค้าของเรานะครับว่าใช้แล้วเห็นผลดีอย่างไรนั่นเองเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
คนเราจะเติบโต ก็ต้องกินน้ำกินข้าว พักผ่อนอย่างพอเพียง และทำจิตใจให้แจ่มใส พืชก็เหมือนกันต้องมันหาปุ๋ยมาใส่ เกษตรกรรมตามแนวทางใหม่เกษตรกรวางใจปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมี ปุ๋ย SK 999 คือก้าวแรกของคนไทย นวัตกรรมอันยิ่งใหญ่ ช่วยพืชเติบโตได้เต็มที่ สูตรน้ำทันใจฉีดพ่นทางใบได้ผลเร็วดี เมื่อใช้ปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมีผลผลิตแต่ละปีมีกำไรทวีคูณลดต้นทุนการผลิตให้ผลผลิตมากขึ้นปุ๋ยคนไทยใช่ใครอื่นเพื่อเกษตรกรไทย นวัตกรรมการเกษตรให้อาหารพืชทางใบเพื่อเพิ่มพูนรายได้เกษตรกรอยู่ดีกินดีเสริมสร้างฐานะให้มั่นคงด้วยปุ๋ย SK 999 ลดต้นทุนการผลิตให้ผลผลิตมากขึ้นปุ๋ยคนไทยใช่ใครอื่นเพื่อเกษตรกรไทย นวัตกรรมการเกษตรให้อาหารพืชทางใบเพื่อเพิ่มพูนรายได้เกษตรกรอยู่ดีกินดีเสริมสร้างฐานะให้มั่นคงด้วยปุ๋ย SK 999 เสริมสร้างฐานะให้มั่นคงด้วยปุ๋ย SK 999 ปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมี SK 999 คือก้าวใหม่เกษตรกร ปุ๋ย SK 999 คือก้าวแรกของคนไทย นวัตกรรมอันยิ่งใหญ่ ช่วยพืชเติบโตได้เต็มที่
SK 999 เยี่ยมจริงๆ
น้ำทันใจฉีดพ่นทางใบได้ผลเร็วดี เมื่อใช้ปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมีผลผลิตแต่ละปีมีกำไรทวีคู ลดต้นทุนการผลิตให้ผลผลิตมากขึ้น ปุ๋ยคนไทยใช่ใครอื่นเพื่อเกษตรกรไทย นวัตกรรมการเกษตรให้
อ่ะเป็นไงสิ่งที่เกิดขึ้นจัดเต็มไปขนาดนี้ถามว่าผมทำไมให้ดูภาพผู้ใช้ก่อนครับผมกราบเรียนครับว่ามีข้อสงสัยเยอะว่าไอ้สินค้าเนี่ยเอามาให้ใช้แบบนี้สินค้าไม่ดีหรือเปล่าแต่ได้จบนะฮะจบแล้วนะจบแล้วนะสินค้าดีไม่ดีจบแล้วนะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าผู้ใช้เขาใช้กันทั่วประเทศแล้วไม่ใช่หนูลองยานะครับเป็นสินค้าที่ดีจริงสามารถลดทุนเพิ่มผลิตจริงไม่ใช่หนูลองยาอย่างแน่นอนปัญหาคำว่าสินค้าไม่ดีจบไปแล้วนะครับจบไปแล้วแต่ถามว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผมไม่เคยเจอครับบริษัทไหนก็แล้วแต่ในประเทศไทยที่นำผลิตภัณฑ์ไปให้ครับท้องถิ่นนะครับร่วมกับผู้นำท้องถิ่นให้สินค้าเกษตรกรทั้งประเทศใช้ก่อน ชำระทีหลังอย่างนี้ไม่เคยเจอนะครับและที่สำคัญไม่คิดดอกเบี้ยด้วยโอ้โหอย่างนี้ถือว่าสุดยอดที่สุดเลยใช่ไหมครับนั้นถ้าไม่แน่จริงเนี่ยใช้คำว่าไม่แน่นะ <laughs> ไม่แน่คืออะไรไม่แน่ใจครับ <laughs> ไม่แน่ใจว่าสินค้าจะดีจริงเนี่ยนะครับจะกล้าไปให้ใช้ทำไมครับเพราะถ้าไปใช้ยังไงเขาก็โกงครับเอาง่ายๆเลยเขาไม่ได้โกงเลยต้องใช้คำนี้ไม่ถูกนะถ้าหากว่าเกษตรกรโกงใช้คำนี้ไม่ถูกแน่นอนเลยนะครับเพราะบางยี่ห้อที่ไม่กล้าทำเพราะอะไรกลัวโกงพูดแบบนี้พูดน่าเกลียดนะฮะต้องพูดว่าสินค้าดีเขาไม่มีโกงอยู่แล้วครับ <laughs> ดังนั้นเราเชื่อว่าสินค้าเราดีครับพี่น้องเกษตรกรไงก็แน่นอนแหละครับเชื่อว่าใช้ดีแล้วก็ส่งคืน แต่ถ้าสินค้าไม่ดีเขาจะพูดว่าไงครับกลัวพี่น้องเกษตรกรโกงอย่างนี้นะแต่ของเราไม่กลัวโกงเพราะว่าโกงไม่มีอยู่แล้วนะครับงานนี้เพราะอะไรครับเราได้ร่วมมือกับผู้นำท้องถิ่นนะครับนำผลิตภัณฑ์ดีๆไปให้สู่ท้องถิ่นตอนนี้ก็ถือว่าได้การตอบรับจากผู้นำท้องถิ่นเนี่ยทั่วประเทศเลยนะครับผมเองนี่บอกตรงๆครับรู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจเขาเรียกว่าผู้นำท้องถิ่นที่นำผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมาเป็นการไปชมกลุ่มเลยแล้วก็ให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับเข้าร่วมโครงการนะครับในการใช้ก่อนผ่อนทีหลังกันทั้งหมู่บ้านเรียกว่ายกอ่ะเขาเรียกว่ายกหมู่บ้านยกอำเภอยกอะไรครับเอาหมู่บ้านไหนไม่ใช้นี่เฉยตายเลยนะครับงานนี้ <laughs> เฉยมากเลยแล้วจะไปพูดกับเขาไงว่าลดต้นทุนอายก็ตายเลยนะครับงานนี้นะครับและที่สำคัญครับผลผลิตเพิ่มคุณภาพชีวิตดีขึ้นนะครับตรงนี้ชัดเจนมากเลยสำหรับโครงการของเราคือโครงการใช้ก่อนผ่อนทีหลังดังนั้นวันนี้ขอยืนยันครับว่าโครงการนี้นะครับไปสิ้นสุดภายในเวลา60วันก็คือมิถุนากับกรกฎาเท่านั้นสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนี้ยืนยันอีกครั้งว่าเวลาใกล้หมดเต็มทีแล้วก็คือเรื่องอะไรครับเรื่องของพี่น้องเกษตรกรจะได้สิทธิพิเศษเรื่องของบัตรชิงทองคำมูลค่า2ล้านบาท40รางวัลสำหรับพี่น้องเกษตรกรต้องทำไงได้ก็คือเข้าร่วมโครงการกับผู้นำท้องถิ่นของท่านเองนะครับภายในวันที่เท่าไหร่ครับเพื่อนำสินค้าเกษตรไปใช้เนี่ยภายในวันที่26มิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับนำไปใช้เนี่ยนะครับก็จะได้บัตรชิงทองคำวันฉลองครบรอบ1ปีบริษัทเราไม่แน่นะครับสำหรับการเปิดโครงการครั้งนี้เอาสินค้าไปใช้ก่อนผ่อนที่หลังเสร็จแล้วไปถูกรางวัลแจ็คพอตของบริษัทเข้ารางวัลถึง 50,000 บาทเลยนะครับโอ้โหถือว่าไม่ต้องเพาะปลูกก็ยังประสบความสำเร็จไปก้าวแล้วนั่นเองนะครับ สำหรับโครงการนี้นะครับนำร่องเพียงครัวเรือนละประมาณ 1-3 ขวดนะครับประมาณนี้เองนะครับไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับนั้นก็ให้ไม่เยอะนะครับเพราะ3อำเภอละให้แค่10,000 ขวดนะครับ 10,000 ขวดทั่วประเทศนะครับ3อำเภอต้องสูงสุดไม่เกิน 10,000 ขวดนะครับดังนั้นวันนี้สำหรับท่านใดที่สนใจเข้าร่วมโครงการก็ติดต่อได้ครับเพราะเรามีสาขาหรือหน่วยบริการมากถึง200 แห่งณขณะนี้สำหรับบางพื้นที่ที่ไม่มีนะครับหน่วยบริการนะครับหรือว่าเจ้าหน้าที่ไปเข้าบริการเนี่ยก็สามารถจับมือกันนะครับ5คนขึ้นไปนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรไปปรึกษาหารือกันในหมู่บ้านให้เรียบร้อยขอ5คนจับมือกันให้ได้ว่าใครจะใช้คนละขวด2ขวดเนี่ยนะครับแล้วโทรเข้ามาส่วนกลางจะมีเจ้าหน้าที่ประสานงานเรื่องอำนวยความสะดวกให้นะครับหมดเขตภายในนะครับเดือนมิถุนายนแต่จริงๆแล้วยืนยันว่าจะหมดก่อนอย่างแน่นอนเพราะ3อำเภอ1กรุ๊ปเนี่ยนะครับไม่เกิน 10,000 ขวดนั่นเองนะครับสำหรับท่านใดที่นะครับต้องการเข้าร่วมกิจกรรมพิเศษนี้ได้2เด้งเด้งหนึ่งก็คือเอาสินค้าไปใช้ก่อนแน่นอนนะครับก็คือไม่ใช้ก็ไม่เห็นต้องตกใจแล้วไปตอนนี้เพราะอะไรครับเพราะตอนนี้เนี่ยโครงการพิเศษก็คือให้พี่น้องเกษตรกรได้ร่วมลุ้นทองคำ นี่เดี๋ยวจะหลุดไปนะฮะถ้าหลุดแล้วไม่มีการชิงทองเลยเนี่ยจะหลุดตรงนี้นะครับดังนั้นก็ถือว่าเป็นแจ็คพอตในเรื่องของ2เด้งเลยทีเดียวนะครับดังนั้นก็ถ้าเกิดเราไม่มีการเพาะปลูกเราก็เก็บไว้เพราะเราไม่ได้เสียดอกอะไรนั่นเองครับยืนยันว่าเป็นอย่างนั้นนะครับสำหรับโครงการนี้เนี่ยเปิดแล้วนะครับเป็นการนำร่อง ซึ่งนะครับต้องใช้คำว่าซึ่งเลยนะครับซึ่งจะเป็นประโยชน์สูงสุดกับผู้นำท้องถิ่นของท่านเองแล้วก็โดยเฉพาะเกษตรกรเองอย่างปฏิเสธไม่ได้นั่นเองนะครับสำหรับโครงการนี้เนี่ยจะดีอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะมาขยายความให้ฟังครับในช่วงหน้าสำหรับช่วงนี้ขออนุญาตพักสักครู่ครับ
ปุ๋ย SK 999 คือก้าวแรกของคนไทย นวัตกรรมอันยิ่งใหญ่ ช่วยพืชเติบโตได้เต็มที่ สูตรน้ำทันใจฉีดพ่นทาง
SK 999 ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999 ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร 02 105 6666 02 105 6677
ปุ๋ย SK 999 คือก้าวแรกของคนไทย
กลับเข้าสู่รายการข่าวเกษตรแนวใหม่ในช่วงที่2นะครับเอาละครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นตอนนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่นอนไม่หลับจริงๆครับบางหมู่บ้านเนี่ยครับผู้ใหญ่บ้านไม่ได้หลับได้นอนเลยนะครับตัวโหเห็นใจครับ บางที่เนี่ยนะโดยเฉพาะจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ท่านเกษตรสำเริงบุญคำนี่ก็ไม่ได้หลับได้นอนเช่นเดียวกันนะครับเห็นทีมงานทำงานกันโดยเฉพาะกำนันอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ก็เช่นเดียวกันครับโอ้โหท่านกำนันที่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ก็ถือว่าตั้งใจที่จะเอาสินค้าเข้าท้องถิ่นกันอุ้ยสนุกสนานเลยทีเดียวโอ้เห็นภาพแต่ละจังหวัดนะครับศรีสะเกษสุรินทร์ก็ไม่ได้เว้นวรรคเลยโคราชก็ไม่ได้หยุดนิ่งเลยนะครับเอาละครับเป็นว่าทุกจังหวัดก็แล้วกันนะครับแถวแถวอะไรครับสระกงสระแก้วปาจีนอะไรครับฉะเชิงเทรา โอ้ยงานนี้สุพรรณบุรีราชบุรีท่านเกษตรปีชาโอ้นี่นะมาลุยกันคิดว่าไม่ต้องหลับต้องนอนกันเลยทีเดียวนะครับแล้วโซนภาคกลางก็ไปถึงนู่นเชียงรายนู่นนะครับโอ้ตอนนี้ต้องขออนุญาตเลยครับว่าทุกท่านไม่ได้หลับได้นอนกันเลยเพราะอะไรครับ เพราะโครงการใกล้จะปิดใช่ไหมครับเพราะโครงการจะหมดเวลาแล้วนะครับหมู่บ้านต่างๆแย่งกันเลยทีเดียวเพราะเราให้อะไรครับ3อำเภอต่อ 10,000 ขวดเท่านั้นนะครับโอ้โหงานนี้แต่ละพื้นที่ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีการเขาเรียกว่าปลื้มอ่ะผมเห็นแล้วปลื้มอ่ะปลื้มก็ไม่ได้บอกไงว่าเห็นพี่น้องเกษตรกรเนี่ยผมดีใจแทนนะครับที่ท่านเองมีผู้นำท้องถิ่นถ้าผู้นำของท่านเอาสินค้าไปให้เนี่ยผมบอกเลยนะ ผมบอกนะผมไม่ได้เล่นการเมืองนะบอกตรงนะแต่ขอให้ท่านเลือกเถอะบุคคลนี้ใช่เลยจริงๆเพราะดูจากอะไรพื้นฐานทางจิตใจก่อนนะครับการที่เป็นผู้นำท้องถิ่นได้นั้นต้องหาสิ่งดีๆมาให้ท้องถิ่นโดยเฉพาะโครงการที่มีการเอาสามารถไปชนะเลือดเหรียญทองมาต้องการที่จะทำให้ชุมชนเข้มแข็งคือการที่จะทำให้ชุมชนเข้มแข็งได้นั้นคืออะไรเกษตรกรต้องมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นต้องสามารถลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตได้และที่สำคัญนะครับโครงการเราไปเนี่ยไปต่อยอดตรงที่ว่าไม่ได้ไปขายทิ้งขายขว้างนะยังมีโครงการปี57รับซื้อคืนอีกโอ้โหเนี่ยเขาเดียวโครงการเนี่ยไปสู่ท้องถิ่นเนี่ยดังนี้เนี่ยถ้าเราเป็นผู้นำเนี่ยโดยเฉพาะเราเป็นเกษตรกรเนี่ยนะครับหรือว่าเป็นลูกบ้านเนี่ยนะครับในท้องถิ่นนั้นๆท่านต้องเลือกคนแบบนี้นะครับเพราะบุคคลแบบนี้หาได้ยาก หาได้ยากและยิ่งช่วงนี้ไม่หลับไม่นอนด้วยโอ้โหผมเห็นใจมากเลยทีเดียวนะครับนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้เนี่ยผมกลับเรียนนี้ครับว่า มันเหมือนกระแส fever ยังไงผมก็ไม่เข้าใจนะครับเพราะว่ามันกระแสมันออกมาเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดเราต้องการพิสูจน์ครับว่าสินค้าเราเนี่ยต้องการให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับคำว่าปุ๋ยเนี่ยนะครับปุ๋ยมันต้องเป็นอะไรครับปุ๋ยมันต้องเป็นเม็ดเนี่ยเลิกคิดเรื่องนี้สักทีครับเพราะว่าปุ๋ยเป็นเม็ดพืชมันกินไม่ได้ มันต้องเป็นน้ำก่อนเป็นน้ำถูกทำละลายนั้นการที่จะถูกทำละลายปุ๊บมันต้องตกไปในอะไรครับตกไปในดินการที่ดินไม่มีความชื้นมันก็เจอแสงแดดระเหยอีกเห็นไหมความเสี่ยงเห็นไหมตกไปนี่ไม่ใช่จะวิ่งเข้ารากเลยได้ไม่ใช่นะครับขบวนการเจอน้ำมากไปก็ไปกับน้ำเปอน้ำน้อยไปก็โอ้โห ทุลักทุเลจะเข้ากี่เปอร์เซ็นต์ดีและที่สำคัญที่สุดไม่มีปุ๋ยยี่ห้อไหนเขียนข้างกระสอบในความรับผิดชอบว่าปุ๋ยนี้ใช้น้ำ1 เซนพืชจะใช้ได้ 100% ใน1กระสอบมีไหมไม่มีดังนั้นยืนยันฟันธงครับนั้นตัวฟิลเลอร์ตกทำลายดินเนี่ยต่างประเทศเขาเลิกใช้กันหมดแล้วครับดังนั้นวันนี้ถือว่าเป็นการปฏิวัติหรือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ต้องการให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยเลิกทำร้ายดินแล้วหันมาการให้อาหารนั้นการให้อาหารพืชเนี่ยมี3ทางนะครับทางรากทางที่1ทางที่2ทางปากใบนะครับทางที่3คือการดูดซึม นั้นพืชเนี่ยนะสามารถดูดซึมได้ทั้งหมด3ช่องทางด้วยกันนะครับในการกินปุ๋ยคำว่ากินปุ๋ยอย่างเดียวก่อนนะครับกินปุ๋ยได้3ช่องทางนั้นถ้าเป็นปุ๋ยน้ำ SK99 ฉีดพ่นไปเนี่ยได้3ทางเลยโดนต้นต้นเข้าต้นปากปากเข้าปากทางใบนะครับโดนรากรากเข้านี่แหละคือสิ่งที่เรายืนยันว่าพี่น้องเกษตรกรจะได้ประโยชน์สูงสุดไม่ต้องห่วงว่าปุ๋ยเนี่ยเข้าไปแล้วจะพอไหมผมบอกแล้วไงมันคือความสงสัยของพี่น้องเกษตรกรแต่ในหลักวิทยาศาสตร์เขาคำนวณมาแล้วว่าเหลือเฟือเหลือเฟือเลยนะฮะไม่ใช่ตลกนะฮะงานนี้เหลือเฟือคือพืชเนี่ยใช้แค่ 1% แต่เราให้ต้อง 5% นะฮะวันนี้เหลือเฟือจริงๆครับดังนั้นขอให้สบายใจและเราจะได้พิสูจน์พร้อมกันทั่วประเทศไงครับวันนี้การท้าพิสูจน์ครั้งนี้ถือว่าบริษัทเองมีความเสี่ยงสูงมากถ้าสินค้าไม่ดีจริงวันทงเลยนะครับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศเนี่ยเขาก็ไม่มีการนำเงินมาคืนแน่นอนเพราะอะไรครับเพราะใช้ไม่ได้ผลแต่ถามว่าสินค้าเราดีพี่น้องเกษตรกรเนี่ยจะไม่จ่ายไหมผมไม่เชื่อ เพราะอะไรครับเพราะสินค้าเราใช้แล้วดีและโครงการปี 2557 รับซื้อคืนอย่างนี้เขาไม่มีหรอกครับที่จะเบี้ยวไปไหนอะไรต่างๆนี่เขาต้องการคนที่แบบหรือบริษัทที่แบบเป็นแบบนี้เขาต้องการนะครับดังนั้นวันนี้บริษัทเราจัดเต็มให้แล้วครับสำหรับท้องถิ่นต่างๆนะครับยืนยันนะครับวันที่ 27 เป็นการฉลองประเดิมฉลองครั้งยิ่งใหญ่การครบรอบของบริษัทนะครับณศูนย์กีฬาธรรมศาสตร์รังสิตก็กราบเรียนเชิญนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรและแฟนรายการนะครับตั้งแต่ 9 โมงเช้าเลยนะครับดังนั้นศิลปินที่จะมาก็คือแน่นหน้าอกนะครับ <laughs> งานนี้ใบเตยครับน้องใบเตยนะครับมาแน่นอนในงานนี้ครับการันตีฟันธงยืนยันกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับนั้นงานจะเริ่มตั้งแต่ 9 โมงเช้านะครับพิธีกรรมภาคเช้าก็คือพิธีกรรมในเรื่องของพิธีกรรมสงฆ์ก่อนนะครับก็คือที่นั่นจะมีการถวายภัตตาหารเช้าก่อนนะครับเป็นปฐมฤกษ์ก่อนหลังจากนั้นก็เป็นการเปิดตัวประวัติศาสตร์นะครับในเรื่องของนวัตกรรมระดับโลกนะครับหลังจากนั้นก็โอ้โหมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยก็จะไปจบสิ้นกันที่ประมาณบ่าย3 โมงนะครับบ่าย3 โมงนะครับก็จะจบสิ้นรายการสำหรับคนที่มาในงานนี้โอกาสที่เราจะมีกิจกรรมส่งเสริมการสนุกสนานกันในงานเนี่ยจะได้รับสิ่งต่างๆที่บริษัทได้เซตไว้เนี่ยเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันครับว่าคนที่มาในงานจะได้ของที่ระลึกอะไรกันบ้างนะครับนี่เนาะก็เรียนเชิญกันแล้วกันนะครับแต่พื้นที่จำกัดแค่ 5,000 ท่านนะครับ 5,000 ท่านเท่านั้นเฉพาะที่ปรึกษาคณะทำงานอำเภอละ20สาขาละ20 ท่านเนี่ยผมว่าก็ล้นแล้วนะครับงานนี้นะครับก็สำหรับคณะทำงานนะครับโดยเฉพาะที่ปรึกษาและผู้นำท้องถิ่นครับที่จะมาในงานยืนยันครับว่าต้องแต่งหล่อหน่อยนะครับแต่งหล่อบางท่านก็มารับโล่รับใบประกาศแต่งตั้งสาขานะครับทั้งทีมแต่บางท่านก็มารับตั๋วเครื่องบินด้วยมารับแจ็คพอตด้วยนะครับโอ้โหงานนี้ก็ถือว่าเป็นการที่บริษัทเล็งเห็นความสำคัญของผู้นำท้องถิ่นที่ทำงานกันตอนนี้ไม่ได้หลับได้นอนเหน็ดเหนื่อยกันนะครับวันที่ 27 เป็นวันฉลองความสำเร็จในการช่วยพี่น้องเกษตรกรให้หลุดพ้นนะครับจาก อะไรครับสิ่งที่เป็นอยู่เข้าสู่เวทีประชาคมอาเซียนร่วมกันนั่นเองครับและเป็นการผลักดันนะตามนโยบายนะเป็นการสนองตามนโยบายของภาครัฐคือต้องการครัวไทยนะครับก้าวไกลสู่ครัวโลกในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในประชาคมอาเซียนนั่นเองครับนี่คือบริษัท K Marketing World พร้อมส่งเสริมสนับสนุนต้องการผลักดันพี่น้องเกษตรกรไทยเนี่ยก้าวสู่ประชาคมอาเซียนอย่างไม่ต้องอายใครและที่สำคัญที่สุดผลผลิตของเราเนี่ยจะส่งออกได้อย่างกว้างขวางทำให้ประเทศไทยเรามีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นความเป็นอยู่ของภาคประชาชนโดยเฉพาะชุมชนก็จะเข้มแข็ง นี่คือเรื่องของวัตถุประสงค์โครงการถามว่าเปิดมาเนี่ยวัตถุประสงค์คืออะไรกันแน่ผมยืนยันว่าเราไม่ได้มีนโยบายที่จะไปขายปุ๋ยรวย แต่เรามีแผนส่งเสริมเรื่องของการรับซื้อคืนเพื่อไปขายต่อต่างหากนะครับยืนยันว่าเราพูดทุกเวทีเราไปทุกที่เราพูดเรื่องนี้กันตลอดนะครับการรับซื้อคืนนั้นถ้าทราบรายละเอียดโครงการจะเข้าใจดีนะครับสำหรับท่านที่ยังรับชมทางรายการทีวีก็อาจจะยังไม่เข้าใจเดี๋ยวโอกาสหน้าจะเล่าให้ฟังว่าขบวนการรับซื้อคืนมันคือการรับซื้อคืนแบบไหนในการตกลงเจรจาตลาดล่วงหน้าเขาทำกันอย่างไรและการหาตลาดต่างประเทศก็หากันอย่างไรนะครับตรงนี้ผมเชื่อว่าสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยเราครบแล้วนะครับเราวางแผนกันไว้หมดแล้วไม่ใช่อยู่ๆมานั่งเล่าให้ฟังว่าจะรับซื้อแล้วไม่มีตลาดอย่างนี้เราไม่มาทำแน่นอนครับวันนี้ยืนยันว่าสิ่งที่เราทำณขณะนี้มันเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับใหญ่มากในเรื่องของความเป็นอยู่ภาคประชาชนในเรื่องของเกษตรนั้นเกษตรทำไมว่าวันนี้บริษัทถึงกล้าจับมุมนี้ผมเชื่อว่าประชาคมโลกเนี่ยนะครับในส่วนของความเปลี่ยนแปลงของโลกที่ไปเร็วมากเท่าไหร่ เขาเรียกว่าอาหารยังมีความสำคัญสูงมากเท่านั้นนั้นอาหารที่ทั่วโลกต้องการเนี่ยโดยมวลรวมมากหลายแสนล้านบาทเนี่ยนะครับในส่วนของหลายล้านล้านบาทไม่ใช่หลายแสนล้านบาทหลายล้านล้านบาทเนี่ยคือต้องการอาหารปลอดภัยในเรื่องของผักออร์แกนิกผลไม้ออร์แกนิกและข้าวในเรื่องของอาหารการกินกันละกันที่เป็นออร์แกนิกเรื่องของปลอดภัยเรื่องของสารปลอดภัยในเรื่องของอะไรไม่มีสารพิษตกค้างนั่นเองนะครับจะเห็นได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ประเทศไทยเราเนี่ยไปแชร์ตลาดตรงนี้ได้เพียงนิดเดียวเองเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าความเป็นอยู่ในเรื่องของวิธีคิดหรือโอกาสที่พี่น้องเกษตรกรจะได้โอกาสดีๆจากบริษัทใดบริษัทหนึ่งหรือหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเนี่ยที่มาส่งเสริมให้ถูกวิธีแล้วพาไปสู่ในเรื่องของเวทีโลกเนี่ยยังไม่มีเลยดังนั้นวันนี้เป็นการจับมือกันระหว่างบริษัท K Marketing World กับผู้นำท้องถิ่นผมยืนยันว่าผู้นำท้องถิ่นนะครับผู้นำท้องถิ่นตั้งแต่บางที่นี่ก็มีตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านบางที่ก็มีผู้ช่วยบางที่ก็มีอบท่านอบต ท่านนายกอะไรกันไล่กันมาจนถึงโน่นแหละนายกอบจกันนั่นแหละท่านสวนั่นท่านสสนั่นมีมากันขนาดนี้เลยทีเดียวนะครับโครงการนี้นี่ไม่ใช่โครงการเล็กๆเลย ได้รับความร่วมมือบางจังหวัดนี่ท่านสจทั้งจังหวัดเลยนะครับผมกราบเรียนเลยนะฮะบางพื้นที่นี่อย่างขอนแก่นนี่ก็ต้องบอกว่าท่านสจสุรสิทธิ์นี่ก็โอ้โหนะครับหนองเรือเนี่ยนะฮะต้องขอเอ่ยชื่อเลยเป็นบุคคลที่แบบตั้งใจมากทุ่มเทมากสู้มากเขามีนโยบายเรื่องแบบนี้ฝังลิฟฝังชิปเลยต้องการ สร้างความเป็นอยู่ให้กับอะไรครับพี่น้องเกษตรกรต้องการพัฒนาเนี่ยครับท่านมีโครงการมาก่อนหน้าเราพอโครงการเราไปถูกอกถูกใจเนี่ยนะครับนั่นครับท่านสจ.สุสิทธิ์แห่งอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะฮะแล้วก็ท่านสจ.อดีตสจ.ปาการนะครับโน่นเลยจังหวัดอะไรครับจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านก็โอ้โหนะครับนักสู้จริงๆนักต่อสู้จริงๆนะครับท่านนี้นะครับผมเอ่ยชื่อนี่ท่านสจ.ทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยนะครับโอ้ยสุดยอดจริงๆครับดังนั้นยังมีบุคคลที่ต้องบอกขออนุญาตนะครับไม่ขอเอ่ยหน่อยแล้วกันนะไม่เป็นไรครับและตอนนี้ขณะนี้ขอประชาสัมพันธ์ว่าบริษัทเองเนี่ยนะครับมีที่ปรึกษาด้านบริหารการตลาดเข้ามาเสริมทัพอีกแล้วท่านโกศลนะครับอดีตรัฐมนตรีอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรนะครับที่เข้ามานะครับ นะครับตรงนี้ท่านโกศลก็ตอนนี้ก็ท่านบริหารพื้นที่ในส่วนของอะไรครับโซนอีสานทั้งหมดเลยนะครับเป็นการดีลงานการประสานงานกันนะครับขอแจ้งให้ทราบว่าบุคคลที่ได้รับการแต่งตั้งจากทางบริษัทเนี่ยเข้าไปบริหารการตลาดเสริมนะครับเติมเต็มจากท่านผู้จัดการภาคท่านผู้จัดการจังหวัดอีกทีเนี่ยนะครับเข้าไปเติมเต็มเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ก็ถือว่าตอนนี้ท่านเองก็ทำงานหนักเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวจะเอ๊ะทำไมผมหายไปไหนขอกราบประทานอภัยแล้วกันครับหลายเทปไม่ได้เกิดถึงเนี่ยเพราะว่าเวลาออกอากาศเนี่ยโอ้โหมันมีเรื่องที่ต้องพูดเยอะมากครับอยากจะนำเสนอกับทุกๆคนเนี่ยนะครับอยากจะนำเสนอทุกๆหน่วยเลยครับงานเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางสุพรรณบุรีนะครับก็เยอะนะครับท่านอบต.นะครับท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับตอนนี้ก็โอ้มีเยอะนะครับอยากจะบอกเยอะเลยจริงๆนะครับก็เยอะครับไม่รู้จะบอกยังไงดีบอกคงไม่หมดแน่เอาเป็นว่าได้รับความร่วมมือดีกว่าดีไหมครับเอาเป็นภาพรวมแล้วกันนะอย่าโกรธกันนะฮะเอ๊ะทำไมไม่เอ่ยชื่อผมบ้างผมก็ช่วยงานนะ ก็รู้ครับจังหวัดเลยก็ช่วยงานนะเขาเข้าใจครับชัยภูมิก็โอเคครับนะแต่โอ้โหผมจำชื่อไม่ไหวครับเยอะมากจริงๆครับต้องกราบประทานอภัยนะเอาเป็นว่าท่านมีจิตใจดีแบบนี้เนี่ยเดี๋ยววันหน้าเนี่ยเราถ่ายรูปลงซื้อพิมพ์กันทั้งประเทศเลยดีกว่าดีไหมครับเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับได้จำหน้าท่านได้นะครับแต่ผมเชื่อว่าท่านเขาจำท่านได้อยู่แล้วล่ะเพราะท่านนำโครงการนี้ไปมีโครงการเดียวครับที่กล้าทำขนาดนี้นะครับโครงการใช้ก่อนบริหลังของบริษัท K Marketing World นะครับงานนี้มีบริษัทเดียวนะที่ไม่ใช่บ้านะฮะไม่ใช่บ้านะแบบมีเหตุผลดีกว่าเนี่ยใช้เหตุและผล เห็นอนาคตตลาดมากกว่าครับที่กล้าทำเห็นตลาดคืออะไรเห็นตลาดว่าจริงๆตลาดเรื่องของออร์แกนิกมันใหญ่มากเพียงแต่ว่าเราจะส่งเสริมต้นน้ำอย่างไรกระดุมเม็ดแรกถูกก็คือการเพาะปลูกที่ถูกต้องขบวนการรับซื้อมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราจะพาเขาไปสู่จุดหมายปลายทางตรงนั้นได้อย่างไรแต่ถ้าปล่อยเขาเพาะปลูกกันโดยสเปะสปะแล้วกันนะครับก็ไม่สามารถส่งออกได้วิถีชีวิตก็เป็นอย่างที่เราเห็นกันนะครับแต่วันนี้ยืนยันว่าบริษัทตั้งใจที่จะส่งเสริมดูแลขบวนการตั้งแต่ต้นนะครับใช้ให้ถูกต้องใช้สิ่งตรงนี้มันไปลดละเลิกอะไรต่างๆมากแล้วไปส่งออกได้ยังไงนะครับเพราะอะไรครับเพราะปุ๋ยน้ำ SK99 ของเราหรือ SP Organic ของเราเนี่ยนะครับฉีดพ่นแล้วเอาไปตรวจได้เลยครับไม่พบสารตกค้างครับยืนยันครับนี่คือสิ่งที่เรามองเห็นว่าเมื่อเป็นแบบนี้ใช้ได้ผลแล้วส่งออกต่างประเทศมันก็ง่ายนั่นเองครับสำหรับโครงการสำหรับวันนี้นะครับเวลาใกล้หมดเนี่ยยืนยันครับว่าโครงการของเรานะครับสามารถนะครับ ก็โทรมาสอบถามได้นะครับโทรมาสอบถามได้พื้นที่เราจะต้องทำยังไงนะครับสำหรับถ้าสาขาไม่มีก็จัดกลุ่มกันตั้งแต่5คนขึ้นไปก็แล้วกันนะครับแล้วก็โทรมาส่วนกลางเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ประสานงานให้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการของบริษัทเรานะครับและยืนยันครับว่าโครงการนี้ใกล้จะหมดแล้วนั่นเองนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ทำงานในภาคสนามขอเป็นแรงใจให้แล้วพบกันนะครับในงานฉลองความสำเร็จในสู่ศตวรรษหน้าในเรื่องของ นวัตกรรมวงการเกษตรนะครับสำหรับบริษัท K Marketing World นั่นเองในวันที่ 27 นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ
ปุ๋ย SK 999 คือก้าวแรกของคนไทย นวัตกรรมอันยิ่งใหญ่ ช่วยพืชเติบโตได้เต็มที่ สูตรน้ำทันใจฉีดพ่นทางใบได้ผลเร็วดี เมื่อใช้ปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมีผลผลิตแต่ละปีมีกำไรทวี